ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนเลี้ยงหมูแล้วดีมีตังต้องฟังคนสิงห์บุรีพูดนะ <laughs> จะบอกให้
หอมออู
หมู
หมู
หอมออูหมูไม่เอก
หมู
หมูนี้หมูเท่าไหร่เฮียบุ๊ง
หมู่ที่สามครับฮ่า
<laughs> ยังจำได้
ฮะตำบลบางน้ำเชี่ยวบ้านผมเองครับ
เขาเมื่อวัยเด็กหิ้วนำข้าวและเศษอาหารให้หมูที่เตี่ยเลี้ยงไว้ สามสิบห้า ปีผ่านไปเขามีหมู สองพัน แม่ และมีรูปแบบการเลี้ยงที่ไม่เหมือนใคร เขารวยเพราะเลี้ยงหมู ลองดูซีรีส์ความคิดของเขาเฮียบุ๊งแห่งสิงห์บุรี เฮียบุ๊งเนี่ยเลี้ยงแล้วรวยทำยังไงจะเป็นอย่างเฮียบุ๊งได้
ผมเลี้ยงหมูแล้วผมรู้จักพอเลี้ยงหมูเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายมันอยู่ที่วิธีคิดถ้าเราชนะวิธีคิดเราก็ชนะตลอดไปคิดครั้งเดียวแล้วคิดให้จบเขาเรียกว่ารู้จักคิด
อ่า
นะฮะ
อ่าอ่าคิดยังไง
การเลี้ยงหมูเนี่ยหนึ่งการผลิตแล้วก็สองการตลาดนะฮะ ไอการตลาดเนี่ยมันเรื่องเล็กมันขึ้นแล้วมันก็ลง มันลงแล้วมันก็ขึ้น
ตามภาวะตลาดที่มันเป็นไป
ใช่ปล่อยให้มันลอยตัวไปไม่ต้องไปบังคับมัน
อ่า อ่าอย่าไปยุ่งกับมัน
นะฮะ เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองไม่ต้องมีทุนใหญ่มาบังคับ
อืม
การไปบังคับตลาดให้ราคามันเท่านู้นเท่านี้เหมือนกับบังคับให้เขาจนน่ะ
อ๋อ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 
ฮะ เวลาเขารวย
อืม
ก็นั่งดูเขารวยเพราะไม่บังคับ เวลาเขาจนก็ให้เขาจนเขาเรียกว่าดูเขารวยช่วยเขาเมื่อย
อืม
นะฮะ แต่การเลี้ยงหมูจริงๆเนี่ยจะประกอบจะให้กำไรจริงๆมันอยู่ที่ผลผลิต ผลผลิตต่อแม่เป็นตัวหลัก นะฮะ
อ๋อนี่คือเทคนิค
ถ้าคุณสามารถสามารถผลิตหมูได้สักยี่สิบหกตัวยี่สิบเจ็ดตัวต่อแม่ต่อปี
อืมอืม
นะ นั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะทำรายได้ ให้กับ ตัวเองนะ แล้วก็ทำให้ทุกคนอยู่ได้อย่างมีความสุขคือทุกอย่างต้องมีความสุขไม่ว่าจะเป็นคนงาน
อืมอืม
ที่อยู่กับเราเราก็ต้องให้มีความสุขให้มีความรู้สึกว่าความเป็นมนุษย์ที่อยู่ในบ้านนะฮะไม่ใช่แรงงานไปกดขี่เขา
ครับ อืมอืม
นะฮะให้เขารู้สึกว่าเหมือนเพื่อนกับเราที่เราพี่น้องเราที่เราทำงาน
อืม เนาะ
อ่ะเราให้เขามากเท่านี้เขาก็จะให้เรามากกว่า
ผลผลิตเนี่ยต่อแม่ให้มันมากขึ้นมันคือยังไง
คนอื่นเขาบอกว่าผลิตสามสิบตัวต่อแม่ต่อปี การผลิตสามสิบตัวต่อแม่ต่อปีเนี่ย ผมว่าในเมืองไทยเนี่ย ยาก เพราะว่าบ้านเรามีความชื้น ความชื้นที่เกิน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้หมูรู้สึกอึดอัด อย่างน้อยแม่หมูก็ต้องรู้สึกอึดอัด
อืม
ฮะถ้าคุณไปเลี้ยงหมูแถวยุโรป
อ่ะ
คุณจะได้ความชื้นประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ เพราะว่าเวลาอากาศเย็นสุดคุณใช้ฮีเตอร์ไล่ไล่มัน พอไล่เสร็จเนี่ย ความชื้นเนี่ยมันก็จะเหลือแค่ สี่สิบห้าสิบ แต่อุณหภูมิมันได้แค่ ยี่สิบสี่ มัน convenient มันรู้สึกสุขสบายมากยังไงมันก็หลั่งน้ำนมดี สามสิบ ตัวไม่ใช่เรื่องใหญ่
อืม
เรื่องเล็กมาก บ้านเราเนี่ยยี่สิบหกตัวโอเคยี่สิบเจ็ดตัวโอเคละ นะขอให้ทุกคนทำได้แล้วกันทุกคนก็ทุกคนก็จะมีความสุขในชีวิต นะ ชีวิตเราได้มาจากการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมูอย่างเงี้ยเหมือนเกษตรกรทั่วไปเนี่ยคุณมีสักสองร้อยแม่สามร้อยแม่ผมอยากให้ประเทศไทยมีแค่สองร้อยแม่สามร้อยแม่ไม่เกินห้าร้อยแม่หรือพันแม่แค่นี้ให้เกษตรกรทุกคนเนี่ยมีความสุขจากการเลี้ยงหมูแล้วมีรายได้ดีทุกคนไม่ใช่ไปอยู่ในมือของบริษัทใหญ่
อืม
ไร้สาระแล้วอย่าเกิดเป็นคนไทยทำไมในเมื่อเราเป็นเกษตรกรเราต้องพึ่งของตัวเอง
เนาะ
ฮะชีวิตเป็นของเรา
หมูเฮียบุ๊งเป็นหมูที่
มากกว่าหม
มากกว่าหมู
ู
เดนมาร์กมีคน ห้า ล้านคน แต่เลี้ยงหมู หกสิบ ล้านตัวส่งออกขายทั่วโลก ไทยมี เจ็ดสิบ ล้านคน แต่เลี้ยงหมูได้แค่ ยี่สิบ กว่าล้านตัวขอรับ
หอมออา
หมา
หมา
<laughs> เออเป็นเป็นสัตว์เหมือนกันนะครับแล้วก็อยู่กับเฮียบุ๊งนะครับเฮียบุ๊งก็เลี้ยงทั้งสองอย่างทั้งหมูทั้งหมา
ได้มาเมืองสิงห์บุรี เขาเป็นเมืองดีอยู่ที่ภาคกลางผู้คนเข้มแข็งกันทุกบางและไม่ไรร้างความสามัคคี ช่างขยันทำงานกันดี สุขใจจริงนี้สิงห์บุรีบ้านเราเอ้า
ข่าวดีๆกับพี่คำรณสรุปอย่างนี้อย่างนี้ว่าถ้าไทยเราเลี้ยงหมูกันทั้งประเทศแค่นี้ไทยก็รวยแล้วเขาว่าแต่ต้องติดตามตอนต่อไปนะ <laughs> จะบอกให้พรหมบุรีสิงห์บุรี
สุขใจจริงนี้สิงห์บุรีบ้านเราเอ้า